สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ เย็นนี้เนี่ยนะครับผมก็พามาชมโหระพานะครับผมก็โหระพานี่นะครับ ก็ปลูกไปได้อยู่ประมาณอ่าสองเดือนแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะผมก็ได้ทำการอ่าใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ผ่านไปได้กี่วันแล้วเนี่ย ผ่านไปได้ประมาณอ่าสามวันแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ใบสวยงามขึ้นเยอะมากเลยนะฮะ เมื่อกี้ผมเดินมาโอ้โหเห็นแล้วยังตกใจเลยนะครับ เฮ้ยมัน มันสวยงามขึ้นเยอะมากๆนะครับ ดูกิ่งสิครับทุกคน เห็นไหม เออมันมันแลมันแบบมันสดใสขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ จะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นใบที่แบบมันเป็นโรคเนาะเป็นโรคพวกนี้เนี่ยนะครับผมสำหรับผมนะคือปล่อยทิ้งไปเลยนะครับ แล้วล่าสุดก่อนหน้านั้นคือผมได้ทำการเอ่อตัดแต่งกิ่งทิ้งไปด้วยนะครับเพราะรู้สึกว่ามันเหลืองมากจนเกินไปนะครับ มันเป็นโรคนั่นเองเนาะมันจะเป็นแบบไหนนะครับ เป็นโรคแบบนี้นะ เนี่ยนะครับคือเป็นโรคของโหระพาเนาะแล้วก็ มันโดนฝนจนช้ำเกลี้ยงเลยนะครับ ก็เลยตัดไปซะ เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ เพื่อให้เอ่อ แตกออกมาใหม่นะครับ แบบนี้เนาะ เห็นไหมเอ่ยใบเล็กๆเนี่ยนะครับ ที่กำลังแตกออกมาตรงนี้เนาะ โหระพาเนี่ยนะครับผมคือ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยเห็นไหมผมอะตัด ตัดไปส่วนหนึ่งนะครับ แล้วคราวนี้สมมติว่าเราตัดตรงนี้นะ ตัดตรงนี้ทิ้งใช่ไหมอ่า แล้วก็ตัดปลายพวกนี้ตัดแค่ปลายกิ่งนี้ออกนะ บางกิ่งที่แบบว่ามันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะครับ มันก็จะทำให้แตกออกมาแบบนี้นะ ต้นนี้นี่ถ้า ต้นใหญ่หน่อยเนาะ หรือไม่ก็สมบูรณ์นะครับ ใบใหญ่กว่านี้นิดนึงนะ เนี่ยตัดได้หมดเลยนะครับ เออแต่ต้องรอให้กิ่งมันยาวกว่านี้ก่อนนะ แล้วค่อยตัดออกไปนะครับ เมื่อเราตัดสมมติว่า ทั้งต้นเนี่ยมีอยู่สิบกิ่งนะครับ เราตัดออกไปสักสองสามกิ่งมันก็แตกออกมาอีกนะครับ เพิ่มมาอีกสี่ห้ากิ่งเนาะ นี่เห็นไหมอันนี้ผมเพิ่งตัดไปนะครับ เริ่มมีใบเล็กๆนี่ตรงนี้แตกออกมาแล้ว นะครับ นี่เข้าไปซูมชัดๆเลย อ่า ถามว่าตรงนี้ผมปลูกกี่ต้นนะครับ ก็อยู่ที่เอ่อหนึ่งร้อยต้นนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกนะ แต่ตรงนี้คือยังยังไม่ได้ถอนหญ้าออกนะครับ เดี๋ยวต้องมาถอนหญ้าออกสักหน่อยเนาะเพื่อว่า จะได้แบบว่ายังไงอะใส่ปุ๋ยไปอีกทีนึงนะครับถ้าทางนู้นยังไม่ได้กินปุ๋ยเลยนะครับหญ้าเยอะมากเนาะแล้วก็วันนี้นะครับ ผมเองก็ได้มาทำการฉีดยาไปแล้วนะครับ ได้มาทำการฉีดยาหญ้าเนาะ เอ่อฉีดยาหญ้าที่มันยังไม่ตาย เนาะ แต่ผม เห็นแล้วผม ผมโอเคกับโหระพาผมมากเลยนะแบบเรามองไกลๆเนี่ยนะใบมันสวยมากเลยนะครับใบดีเขียวปึ๊ดเลยนะครับตอนนี้คือฝนก็มาอีกแล้วด้วยนะครับ โอ้โห เจอรับฝนตกหนักนี่คือแบบ โหระพานี่เสียก็อย่างจริงๆนะทุกคน ตรงนี้นี่เมื่อก่อนผมเคยปลูกเอ่อ กะเพราไว้หน่อยนึงนะครับแล้วทีนี้พ่อผมเอากระบอกโซนมาฉีดแต่ปรากฏว่า <laughs> ต้นไม่ตายนะทุกคน รอดนะครับ เมื่อมีดอกอย่างนี้เนี่ยนะครับแนะนำเลยเนาะว่าเด็ดออกนะครับเราเด็ดยอดออกไปนะครับ เพื่อว่าอะไรนะครับเพื่อว่าต้นเนี่ยนะครับผมจะได้มีอายุที่อยู่นานขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะช่วยทำให้แตกแขนงออกมาได้เยอะพอสมควรอีกเหมือนกันนะครับตามสไตล์เดียวกับ โหระพาเลยนะครับแต่ที่มองไปเนี่ยนะรู้สึกว่ากะเพราเนี่ยนะครับจะเป็นโรคน้อยกว่าโหระพานะ ผมมองเนี่ยนะเนี่ยสังเกตตรงนี้เลยนะครับว่าโหระพาเนี่ยใบมันใหญ่กว่าใช่ไหมทำไมถึงกะเพรา มัน มันแทบไม่เป็นอะไรเลยนะครับ แต่ว่า มางวดนี้เนาะผมได้ทำการถอนหญ้าใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยนะครับก็คือเออรู้สึกว่าโหระพามันโอเคดีขึ้นดีขึ้นเยอะนะครับก็ผมเป็นมือใหม่ด้วยแหละนะครับคือ เราก็ไม่ค่อยเป็นตรงนี้เท่าไหร่นะ ก็ต้องค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เก่งขึ้นมาเองเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่องกะทิลูกชาวสวนด้วยนะครับผมคลิปหน้านี่นะครับเดี๋ยวจะมา ทำแปลงผักบุ้งจีนนะครับเดี๋ยวรอให้หญ้าตายคนนี้ก่อนเนาะส่วนตัวนี้ผมไม่ได้ฉีดยานะครับทางซีกนู้นนะเดี๋ยวทางเอาเนาะแล้วก็ขุดทำแปลงผักบุ้งจีนกันนะครับรอติดตามรับชมก็ได้เลยนะครับสวัสดีครับ